Kids Can Cook.
วันนี้ เภาเนี่ยไม่ต้องไปคิดเมนูแล้วจะมีวัตถุดิบหลักของเรา นี่เลยข้าวโพดเภารู้ไหมเนี่ยว่าข้าวโพดเนี่ยมันมีประโยชน์อะไรบ้าง
ไม่รู้อ่ะ
มันมีวิตามิน A B
โอ๊ยพอแล้ว
J ไม่ใช่เหรอ ใช่ไหมไม่ใช่ แล้วทำให้สายตาเราดีขึ้นด้วยค่ะ ถ้างั้นวันนี้เรามาทำตะโก้ข้าวโพดนมสดกับ Kids Can Cook
Kids Can Cook.
อย่างแรกเลยนะคะ เราก็จะมาต้มข้าวโพดของเรา ใส่ลงไปเลย
เอาแล้วดูยังไง
มันจะออกเป็นสีเหลืองแล้วมันก็จะนิ่มครับ ข้าวโพดของเรานะคะ สุกแล้วเราก็จะเอาออกมาเลยนี่
โอ้ยเจ๊สีสวยจังเลย
ใช่ไหมต่อไปนะคะเราก็จะหั่นข้าวโพดของเราค่ะ ต่อไปนะคะเราก็จะมาทำตัวของตะโก้ค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ เราก็จะใส่แป้งมันค่ะ ต่อไปนะคะเราก็จะใส่แป้งข้าวเจ้าของเราค่ะ แล้วก็น้ำตาลค่ะ แล้วก็ผสมค่ะ So now we're going to put in our flour and our sugar. And now we're going to mix it slowly so then the flour doesn't go everywhere. Next, once we're done mixing, we're going to put in our water. ต่อไปนะคะเราก็จะใส่น้ำค่ะ ต่อไปนะคะเราก็จะกรองแป้งค่ะ Now we're going to strain it. ต่อไปนะคะเราก็จะคนข้าวโพดจนกว่าแป้งของเราจะเหนียวค่ะ พอข้าวโพดเราข้นประมาณนี้แล้วนะคะ เราก็จะปิดแก๊ส เราก็จะเอาตัวของเราเนี่ยมาตักใส่ถ้วยเลยนี่ แล้วเราก็จะรอให้ตัวของตะโก้เราเซ็ตตัวค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะมาทำหน้าตะโก้ค่ะพาวครับไปหยิบนมให้เจ๊กล่องนึงครับ เปิดไฟกลางนะคะ แล้วเราก็จะมาใส่กะทิของเรา ใส่น้ำตาลค่ะ เราก็จะใส่แป้งข้าวเจ้า แป้งมัน แล้วก็ใส่เกลือลงไปนิดนึง
แล้วทำยังไงต่อใส่ลง
ใส่ลงมาเลยครับ So now that we've put in our coconut milk, our flour, and our salt, and our sugar, and our normal milk, we're going to wait for it to thicken.
หอมจังเลยเจ๊
ตอนนี้นะคะเราก็จะปิดแก๊สนะคะ แล้วก็เทหน้าของเราเลยค่ะ พอครับโรยข้าวโพดตกแต่งหน้าเลยครับ Cheers ชิมเลย อร่อยและมีวิตามินสูงด้วยค่ะ
วิตามิน A B C D E F H I J K L M N O P
คำศัพท์ในวันนี้ก็คือ bowl bowl สะกดว่า B O W L ก็จะแปลว่า
ถ้วยนั่นเองครับ
ถ้าเป็นอีกคำนึงนะคะก็คือ bow bow นั่นก็สะกดว่า B O W
แปลว่าธนูนั่นเองครับ
ใช่ค่ะ อย่าสับสนสองคำนี้นะคะ และทำให้สายตาเราดีขึ้นด้วยค่ะ
อ๋อใส่ตาก็คือตามันใสใช่ไหม